ปีนี้เจอก้อนแรกนะคะ เจอเห็ดก้อนแรกนะคะ เห็ดมัชรูมค่ะ โอเค
บานอันนี้แม่นบ่นี่
อันนี้ใช่อยู่แต่กิน
มันกำลังขึ้นดอก
กำลังขึ้น อาทิตย์หน้าเรามาเอากลุ่มนี้มากิน
เห็ดเด้อจ้าเด้อ เห็ดเด้อ
จะเหยียบเห็ดนะยายกบ
เออ บ่เหยียบ อันนี้เอาไปบ่เนี่ย บ่ต้องเอาเลย
เอาจุ่มพอตรงนี้
โอเค
เนี่ยจ้ะ เห็ดไฮโซจ้ะ เก็บเห็ดปี 2000
2022
อ่ะ เก็บเร็วๆ พี่จะเป็นคนถ่าย
เอานั่นมีดอีใส่ตัด
นี่เนี่ย ตัดเอายายถุง ตัดเอา
เดี๋ยวไปมือมันสิดอกเสีย พี่กบ เอาแค่ที่ตัดบ่
บ่ ตัด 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 อีหยัง
อย่าทะเลาะกันนะคะ อันนี้ครั้งแรกที่เขาพามาเก็บ
โอ้ย ครั้งแรกของหนู
อันนี้ค่ะ มันกำลังขึ้นใหม่ เต็มเลย กำลังอ่อนๆ อร่อยมากค่ะ เห็ดอันนี้
จักของกินเนาะ คนไทยเฮานี่
กำลังขึ้นใหม่ อาทิตย์หน้าขึ้น อาทิตย์หน้ามาเอาเนี่ย อาทิตย์นี้มาเอานี่เนาะ นี่นี่นี่ งามมากเลย
โอ้
เราต้องงัดเอาตัวบด
เออ ว่า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดขึ้นเอาว่า โอ้ แต่ว่ามันยันมันขาด ยังบ่ละเท่า
งวยเอา งวยเอา เออ งวยเอา งวยเอา เออ งวย
แกงด้วยสิแซ่บ แต่หนูบ่เคยกินเห็ดอันนี้
แซ่บ แกงเฉพาะมันนะ อย่าไปร่วมกับเห็ดอันเด้อ มาลูกพี่
เอาใส่ถุง
เดี๋ยวสิให้ดอก บ่กินเบิด กินบ่เบิดดอก
เอาไป
กินหมดเมือง
โอ้ย อย่าข่อยพ่อแม่งสลักข่อยโดดจากแล้วเด้อ
ใส่แมงลักจ้ะ
จากแล้ว
บ่มี
บ่ตัดขาพร้อมติ
บ่ ขามันก็กินได้
บ่ ดินมัน
มาเก็บเห็ดก็เถียงกันมา
เอามา ไปตั้งที่บ้าน มันต้องมีด มันเหนียว อ่ะ ก็เห็ดปวกแต่ว่าแข็งก็ดื้อ
อ่อนๆ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปหาอีก แล้วพรุ่งนี้เราต้องไปในพักแน่นอน พรุ่งนี้เราจะไปเก็บที่พัก เอามาพี่รถ
มาฉันตี
พรุ่งนี้เราจะไปเก็บที่พัก
ฉันตี
ไอ้นั่นสลักตัวน้อยออก
ใหญ่ๆๆๆ
ออกมาอย่ากบจับ
เอามา มา มา
เอาไปตัด
มานี่ ไปญาติของเกิดว่า
ไอ้คนญาติก็ญาติเนาะ
โอ้โห ดูขาค่ะ งามมาก
บ้านบ่เห็ดยากบนะ ไอ้กบก็ได้หลายแท้
อย่านับเก็บซอย เอา
เออ เห็ดอันนี้แหละ
เก็บแม่ผู้ใดใส่ถุงอ่ะ
นี่นะคะ งาม
ก็เป็นคนปาดเนี่ย เอ้า
พรุ่งนี้จะไปแต่เช้า จะไป 10 โมง จะไปเก็บเห็ดนี่แหละ 11 โมง ยายกบมาทันก็ทัน ไม่ทัน
ว้าย กูจะไปตื่นแต่ตี 5 พุ่นละ บ่ต้องว่ากูจะไปทัน
ขอนใหม่ติ
ในสวนผักข้างบ้านเธออะเยอะเลย เออ กำลังออก
เขากลับไปเอาบังหันตำรวจเนาะ เขาพอเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บตอนนี้ก็ยังได้นะที่พักอะ
เออ ไปที่ล่ะ ไปเลยปะ ไปรถ มันมีเวลาเขาว่างเยอะแยะ
อย่ามันเฒ่าไปสิ
แล้วมันสิเฒ่าคือ
มันบานแล้วเนาะ
มันสิเฒ่าคือคน
อันนี้ อันนี้คนละพันธุ์กันค่ะ
บ่ คนละแบบ
อันนี้คนละพันธุ์กัน อันนี้ไม่เอา
บ่เอาดอก
อันนี้พันธุ์นี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่า แต่ต่างประเทศก็กินได้เหมือนกันนะ
แต่เราไม่เอา เราไม่เคยกิน
นี่กำลังขึ้นเต็มเลย อันนี้อย่าเพิ่งเอา
คือว่าก็ไว้ก้อนนั่นน่ะ
อันนี้จะเพิ่งเอา อีก 3 วันจะมาเอานี่
เออ ไป พอ ไป กลับไปหม่องเก่าเขาไป
ไป โอเคนะคะ เราไปเก็บใหม่